สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับความคืบหน้าล่าสุดนะครับเหลือการตัดเหล็ก นะครับโครงบนนะครับผม ก็เดี๋ยวนะครับ ต้องต้องต้องรอช่างที่ตัดนะครับตัดเหล็กข้างบนนะครับไม่รู้ว่าเราจะ ไปช่วยยังไงนะเพราะมันอยู่สูงนะครับ คงจะให้เหล็กมันหล่นลงมานะ เอฟ ซี นะครับซูมให้ดูเด้อ นะครับนี่นะเป็นแบบนี้นะครับ นะเป็นโครงนี้ครับ เอฟ ซี นี่ครับ ก็เป็นโครงเหล็กแบบนี้นะครับเดี๋ยวคือผมต้องรอให้เหล็กมันร่วงลงมานะครับหรือไม่ก็ ใช้ไม้งัดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับมีช่างตั้มนะครับเป็นผู้ใช้แก๊สเป่าตัดเหล็กนะครับผม ผมก็ยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวให้เหล็กมันหล่นลงมาก่อนเพราะว่า เหล็กมันโดน แก๊สเป่าเนี่ยนะครับมันก็จะมีความร้อน นะครับเพราะฉะนั้นมืออย่าเอาไปจับเหล็กนะเวลาที่เหล็กหล่นลงมาเนี่ยนะครับพองนะฮะผมก็เคยโดนประสบการณ์แบบเอ้ย เหล็กหล่นลงมาแล้วเนี่ยด้วยความหวังดีเนาะ ก็เลยแบบ จะไปหยิบแล้วก็ยกมาสักสักพักหนึ่งร้องจากเลยนะเพราะว่า เหล็กที่เป่าไฟเนี่ยนะครับมันร้อนนะครับมันร้อนนะฮะเออ <laughs> เมื่อเช้าพี่นกนะครับพี่นกแกแกรีบมั้ง แกไปจับเหล็กปุ๊บ ไอ้ไฟเอ่อไฟที่มันแดงๆอ่ะมันยังมันยังไม่หายร้อนเนาะตรงเหล็กอ่ะนะครับมือมือแกก็น่าจะพองบ้างแหละ นะครับ ผมเคยโดนนะครับไปโดนไอ้ตรงเหล็กแดงๆยิ่งยิ่งกว่าถ่านอีกนะ คืออานุภาพของเหล็กที่ที่มันโดนไฟเนี่ย ความร้อนนะครับมันมากกว่าถ่านถ่านไม้อีกนะ เอฟ ซี เคยเห็นถ่านที่ติดไม้ไหม เราเอาไปจับแป๊บหนึ่งมันก็ยังพอ ถูถ่ายได้ใช่ไหมแต่อันเนี้ยความร้อนเต็มๆจับเหล็กนะครับมันทำให้แบบ ไหม้เลยนะผมเคยแบบจับปุ๊บหนังผมไหม้ติดเหล็กเลยนะครับ เอฟ ซี เพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องอ่า เรื่องการตัดเหล็กพวกเนี้ยต้องให้เหล็กมันแบบว่าเย็นซะก่อนนะครับเนี่ยเนี่ยเขายื่นมาเนี่ยนายนายต้องจับตรงกลางนะฮะ นะครับในโพธิต้องจับตรงกลางนะฮะ อ่า ถ้าเกิดว่าจับเต็มดิมเนี่ยนะฮะเสร็จเลยนะครับทุกคน นะครับ เพราะว่าเหล็กมันร้อนนะฮะ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว เอฟ ซี นะครับเนี่ยเหล็กที่ตัดเขาก็จะเอามาวางไว้ตรงนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปให้ดูนะครับ อ่ะนะครับ ก็ผมไปจับให้ดูนะ เอฟ ซี ก็คือเหล็กตรงกลางน่ะก็คือมันไม่ร้อนหรอกนะมันร้อนแดดนั่นแหละแต่ว่าไอ้ตรงริมๆอ่ะห้ามไปจับนะฮะ อ่ะตอนนี้นะครับก็มาดูความคืบหน้าล่าสุดกันต่อนะฮะ ช่างตั้มก็ตัดเหล็กต่อไปนะ เอฟ ซี นะนะครับ นี่ครับก็ตัดเหล็กต่อไปนะครับ อ่าดูท่าทางแล้วผมก็ไม่รู้ตัดยังไงนะ นะครับตัดข้างๆออกก่อนมั้งแล้วก็เอาข้างบนออกนะครับแล้วก็ มันต้องใช้ความระมัดระวังนะ เอฟ ซี นะครับ อืม อันไหนผมช่วยได้ผมก็ช่วยนะ เอฟ ซี นะบางบางทีบางอย่างผมก็ไม่ค่อยเป็นเหมือนกัน นะครับพวกงานเหล็กพวกนี้ผมไม่ค่อยเป็นหรอกครับ เอฟ ซี อ่ะเดี๋ยวเรามาดูความคืบหน้าล่าสุดกันนะครับ เดี๋ยวรอดูอ่าจังหวะนะครับที่ช่างตั้มนะครับตัดเหล็กออกมานะฮะ อ่ะตรงนั้นก็มีลุงพลอยู่นะลุงพลแล้วก็นายโพธินะครับ ผมก็จะเข้าไปบ้างอะไรบ้างนะ เอฟ ซี นะฮะเออ โอ้ โหมองไกลเหมือนย่าชีพมาก ว่าตักผิดกันแล้วเกือบแล้ว
โอ้ยเนาะขาเหยียบน้ำเนาะพอกระแทกจะเนาะ
ตอนนี้ ผมแม่นข้าวแค้นครับเดี๋ยวเอายามองนวดแป๊บเดียวลุง
ไปนอนพักผ่อนไป
ว้าครับสิบนาทีครับสิบนาทีแป๊บนึงครับเดี๋ยวเอายามองนวดครับ
คนป่วยอยู่เนาะ
โอ้โห
ยางยางยาง
อ่านะครับผมก็ไปเอาเหล็กมาอันนึงนะครับผมก็เหลืออีกสองอันนะครับอีกข้างหนึ่งนะครับผม อ่ะประดาก็ไปขนอันนั้นมานะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยขนนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมไปขนด้วยนะครับอ่ะมีอะไรบ้าง โพเงินโพทอง เออ งานแคบ
กัดนั่นละก็ต้องการให้มันกัดน้องนั่นละ บ่กัดมันก็ว่าน้องบ่เท่าเที่ยเนาะน้องอบปากแผลอยู่เนาะแผลอักเสบเลย ตอนแรกเราต้องใส่แอลกอฮอล์อยู่แล้วแต่ต่อไปก็ค่อยเอาแอลกอฮอล์เช็ดรอบปากแผล โอ้ยหน้านี่นี่นี่ รถกูได้ยอมไปเลย
อ่ะที่ครับเดี๋ยวผมไปดูอีกนะครับว่าเก็บอะไรได้บ้างนะครับ
เต้ามาหัวตันหัวตันเนี่ย กระโดด หัวยังตันเลยหัวตันหัวตันแก๊สกระเป๋าอยู่นี่แก๊สเป่าอยู่นี่หัวตันหัวตันหัวตันเลยป่ะ
อ่ะนะครับ เอฟ ซี ครับเมื่อกี้ก็ยกแผ่นป้ายนะครับของ แม่ตะเคียนโสระพีมาไว้ณจุดนี้นะจ๊ะ นะครับ และนี่ก็เป็นรูป ของเจ้าแม่เนาะ
ค่ะ
ของเขาเรียกสองนางสองพี่น้องนะฮะ
เจ้าแม่สองนาง
ครับ นี่นะฮะ เอาครับส่วนงานเหล็กนะครับก็เดี๋ยวรอตัดอีกนะครับทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ